กูต่อยก่อนนะ
ไปเลย
โอเค
ต่อยเลยนัด
โอ้
โอ้ย
อ่ะ
กูต่อยทีนึง
อุ้ยของนาซามันนักบินอวกาศ
ต่อยอีกดิ
ว้า intro สวัสดีครับผม baykilamer นะครับวันนี้อยู่เกม Roblox นะครับและวันนี้มาอยู่กับ map ที่ชื่อว่า scp 3008 นะครับ
อ่า
โอ้ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็น The Rock นะครับนะอยู่ด้านหลังนี่เลยโอเคโหมดนี้นะครับมันจะเป็นโหมดที่เกี่ยวกับว่าเราต้องเอาชีวิตรอดในห้าง IKEA นะซึ่งไอห้าง IKEA เนี่ยมันไม่ใช่ห้างธรรมดานะครับแต่มันคือห้างที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับนั่นก็หมายความว่าเราติดอยู่ในนี้แล้วก็ในห้างนี้ครับจะมีพนักงานมาคอยไล่เรานะซึ่งพนักงานพวกนี้ไม่ใช่คนเราเนี่ยสามารถป้องกันพวกมันได้โดยการเอาเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้างนี้นะครับยกมากันหรือเอามาสร้างก็ได้นะครับแต่จุดประสงค์ของเราในวันนี้ก็คือหยิบเฟอร์นิเจอร์ในห้างนี้มาสร้างบ้านกันนะครับสร้างบ้านแบบคนละหลังเลยนะแล้วเราจะมาดูกันว่าพนักงานหรือสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะเข้าบ้านไหนดีไหม
อ้าวไอ้เหี้ยมึงคิดเมื่อกี้เหรอเนี่ย
ใช่ โอเค
กูอย่างนี้กูหลังนี้กูจองแล้วกูหลังนี้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มาตรงนี้เลย
ไม่เอามันก็อยู่สี่หลังใกล้ๆดิไอ้เหมืองว่าอยู่นี่ดิ
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยไอ้น็อตก็อยู่เนี่ยเออเนี่ย
อะไรที่มันมีผีมา
เออมึงก็สร้างไปดิ
เฮ้ยก็ได้วะ ต้องขอบอกเลยว่าบ้านของผมนั้นเฮ้ยโอ้โห เอามาเร็วเดี๋ยวมันจะมืดปีศาจจะล่าตอนกลางคืน
อะไรมึงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ
กูใช้
เนี่ยแล้วก็มีคนของกูไปอีกกูไม่สร้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่หลังเดียวกันน็อตแหละ
เฮ้ยโอ้โห
กูไม่ได้ขโมยอะไรไปเลย
กูไอ้กูวางปุ๊บกูไปหยิบอันใหม่มาปุ๊บอีกเสาหนึ่งหายไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วใครขโมยตู้ไปอันนึงเนี่ยไอ้บอม
มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ
มันมืดแล้วเนี่ยเฮ้ย คนหยุดสร้างครับหยุดสร้างครับ
ตาย ตายกันให้หมด
อ๋อผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาก็โดนแล้
หยุดสร้างครับ ไอ้เหี้ยลืมเอาหลอดไฟมา
ว
<laughs> เฮ้ย
ตายกันให้หมด
ช่วยด้วย
โอ้โห
ตายกันให้หมด
อยู่ที่บ้านตัวเองสร้างด
ตายกันให้หมดี
เฮ้ย
ตายกันให้หมด
เฮ้ยผีไล่กูโอ้ย
ตายกันให้หมด
บอกอยู่บ้านตัวเองกันให้หมดเลยมึงวิ่งมาตรงนี้กันทำไมเนี่ย
อยู่บ้านตัวเองดีโอ
ไอ้บอมมั้นขโมยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
มาวิ่งมาบ้าน
เฮ้ยเข้า
กูไม่ได้ขโมย
กูกันนะ
บ้านไม่ได้
อะไรเลย
ยา
หาว่ากูขโมยเฉยแล้ว
ไอ้เหี้ยบอมตาย
ใครตายใครตาย
ไอ้บอมตาย
หาว่ากูขโมยนู่นขโมยนี่กูละชอบ
แล้วมึงไม่ขโมยเหรอแล้วโซฟากูอยู่ที่มึงได้ไง
กูไม่รู
มันล้อยไปเองเหรอ
เออ
ไล่จีนอ่ะ
กูอยู่บ้านกูดิ
ไอ้บ้านมึงกูเห็นชื่อเขาวนอยู่แป๊บๆวนนั่นน่ะวนพาเลทอ่ะใช่ไหม
บนไหน
เห็นเหมือนกันใช่เปล่า
กูอยู่บ้านของกู
เอออุ้ย ขึ้นด้วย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 
อยู่กับเอ้ย
มาทำไม
เฮ้ยโอ้ย ไหนขอดูบ้านของพวกมึงหน่อยอันไหนอันนี้บ้านใครเนี่ย
มีบ้านกู
<coughs> คุณทำบ้านอะไรอยู่ครับ
บ้านทรงสูง
โอเคประกอบด้วยที่นอนเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม
มันหาได้ง่ายสุดแถวนี้
ดูดิบอมอะทำอะไรวะโอ้อันนี้ของมึงอะ
ทำกรอบก่อน
โอ้
แล้วค่อยทำโครงบ้านต่อครับแล้วก็วางไฟแนวตรงครับ
อันนี้สร้างเป็นแนวอะไร โอ้สุดยอดมากครับไปดูมามืดพอดีดิเฮ้ยทำอะไรอะ
วางของไงครับ
โอเคขอบคุณมากดูจากทั้งสามหลังแล้วเนี่ย
ไปสร้างดีกว่าแล้วก็ไปอยู่กับเขา
<laughs> เราต้องนับกันเรื่องความปลอดภัยพวกผีปีศาจขึ้นไม่ได้
มันได้ปลอดภัยยังไงบ้านหลังเนี้ย
นี่เรียกบ้านเลยนะเรียกบ้านเลย
ไอ้ที่จุดประสงค์คือเอาตัวรอด
<laughs> เอารูป The Rock มาดีกว่า
เออเฮ้ยอันนั้น
บ้านที่ดีต้องมีรูป The Rock ฮะ
เข้าไม่ได้
เข้าค่อยว่ากันเข้าบ้านก่อนตอนนี้เข้าบ้านตัวเองครับทุกคนกูเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เข้าบ้านตัวเองก็ได้ เอา ออก
เว้ย เว้ยกูโดน
บ้านทุกคนเป็นไงบ้างวะ
ชิว
กูก็ชิว
ชิวเหรอ ชิวชิว
สามตัวลุมกูอะชิววะล่ะโอ้โหสี่ตัวห้าเฮียพาไปหาที่เหมือนกัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
เราเครื่องมา
บ้านไม่มีคุณภาพอ่ะรูป
เพื่อนกู
The Rock กูหลุดเลยเนี่ยแล้วมึงจะเอาโซฟาออกทำไม เอ้ยเข้ามาทำไมอ่ะเฮ้ยนี่เอาทีวีมาดูให้หน้า The Rock หน่อย
อ๋อนี่มันคือทีวีนี่หว่า
สถานการณ์เป็นไงบ้าง เฮ้ย
มีญาติเต็มบ้านกูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
พอเราออกไปปุ๊บมันก็โอเค
เฮ้ย โอ
เฮ้ยเงี้
้ย มาแต่งบ้านต่อ ไหนว่าไข่โมว่าบ้านปลอดภัยนักหนา
บ้านผมเนี่ย
เขาเป็นรูเลยอ่ะนี่บ้านกูมีรูป The Rock โอ้โห โอ้โห ดูดีจริง นี่เรียกว่าอะไรอ่ะใต้หอคอยใช่ไหมใช่ไหม
เพลงหยุดแล้วเพลงหยุด
อย่าขวางดิมันวางไม่ได้
อ๋ออ๋อ
แล้วเพลงหยุดแล้ว
แม่งเออ
เพลงจบรอบหนึ่งแล้วระวังนะ เอ้าแล้วเพื่อนกูหายไปไหนอ่ะ
อะไรวะ เฮ้
เราไม้กูมาทำไม
ย เฮ้ย
ไอ้บอม
ใคร
เอ้าบอกกลัวไม้มันไปเฉยเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่บอมไม่เหี้ยแป๊บนึงนะผมเช็คก่อน
ไม้ไหนไม่ใช่กูแน่ๆกูไม่เคยเอาจิ้วของมึงเลย
อยู่ดีก็บอกว่ากูเอาไม้ไป
ก็ไอ้มึงมาแถวบ้านกูอ่ะไอ้เหี้ย
กูไปตรงนู้นกูไปบ้านหลังเก่าที่มันสร้างประตูเยอะๆเนี่ย้กูดึงออก
โอ
ไอ้เหมือง
อะไรวะกูยังไม่มีไม้สักแผ่นเลยฮะ
เหมืองเอาไป
เฮ้ยอาจจะมีสักชิ้นสองชิ้น
ใครมันใช้ไม้พาเลทวะ
ไม่มี
กูใช้แต่กูไม่ได้ขโมยบ้านมึงแล้วกัน
เนี่ยแหละไอ้เหี้ยกูรู้เลยไอ้เหี้ยบอมนี่แหละมีคนเดียวที่เดิน
อ่ะ
โอ้ย
ผ่านบ้านกูไอ้เหี้ย
โอเคโอเคกูอะไรก็ผิดเออเออกูผิดเองแหละเออกูเอาไป
เฮ้ย
จะมีใครยุ่งกับบ้านกูนะแต่บ้านกูมีแค่2-3 ชิ้นนะไอ้เหี้ยกลับไปแม่งหายเลยรู้
เออไม่รู้อ่ะ
เออดีเออดีนี่ไม่ใช่แล้วเออเดี๋ยวคือต้องไปสักชิ้นแล้วเออเดี๋ยว
กูไม่ไป
โอ้ย
กูไม่มีขโมยด้วยเนี่ยมีคนเอาของมึงไปจริงๆด้วยเนี่ยเตียงเนี่ยใครไม่รู้เอาไปน่ะ
จำได้ด้วยเตียงสีแดงแค่นั้นอ่ะกูกลับมาดูบ้านใครเป็นเตียงสีแดงก็รู้กัน
เออ โอ้โหเฮีย
ฮ่า กูไปหยิบจากตรงนู้นน่ะไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง
เฮ้ยบ้านมึงอยู่ได้ไงวะ
กูบอกแล้วบ้านแบบนี้อยู่ได้ สะดวกสบายจริงบ้านกู
แคบๆงั้นน่ะนะ
มึงแค่ว่าแคบ
เนี่ยแคบๆเนี่ยไอ้เหี้ยแคบแคบชิบหายเลยมึงไม่เห็นขยับเลยแล้วตัดสินไอ้เหี้ยมันจิ๋วมันไม่ใช่เรียกว่าบ้านนะไอ้เหี้ย
อะไรเดี๋ยวดูถูกบ้านกูอีกแล้วเนี่ย
มันอยู่ในนั้นนะไอ้เหี้ยกูก็อยู่ได้
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ฝึกแบบไม่ลงทุนนะ ไม่ลงทุนนะ
พี่โกง
ไหนดูบ้านดูหน่อย
นี่ไงมี3 ห้อง
โอ้ย
สามห้อง
แถมมีเตียงด้วย
โอ้ย
เฮ้ยมึงเอาบ้านไปทำไมเนี่ย ยาวเหล่านี้ไปงอเฮ้ย
โอ้ย ช่วยก่อนช่วยด้วย
ไอ้น็อตอะไรวะ
คือมันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมากันสร้างเสร็จแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โบสดมโบสดม
บ้านกูบ้านกู
ได้เวลาลือแล้วครับเทศกิจมา
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาลือแล้วล่ะ
ได้เวลาปล่อยอสูร โอ้ปลดปล่อยอสูร
กูจะปลดปล่อยอสูรเหมือนกัน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรทับไม่รู้ช่วยด้วย เอาออกให้หน่อย เอาออกให้หน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โดนก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้ว
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาด้วย
เอ้ย
โอ้ยสว่างพอดีอ่ะ
โอ้สว่างพอดี
รอดตัวไปแล้วเฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตอนเช้าไม่น่าทำอะไร
ว่าเวลานี้มันทำอะไรวะ
ไม่น่าทำอะไรบ้าง
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
อ๋อ โห ตอนคืนมันทำอะไรวะ
อุ้ย เจอแล้วกูเจอแล้วโอ้มันกระโดดกระทืบสู่เมืองเห็นปะ
อุ้ย
เหมืองวิ่งมาแล้วเมือง
ไอตัวข้างหลังก็ไล่มาอย่าเพิ่ง หาที่แอบเร็วโอ้ยว้า ไอ้จิมกูโดนโยนขึ้นมากูตายหาเลย
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
ฮะ
ตัวใหญ่
มึง
เร็วเร็ว
มาแล้ว
ลองมึงลองมึงลอง
เร็ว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 
มึงลองดิมึงลองดิมึงลอง
เออไปเร็วไปลองไปลอง
โอเคโอเคโอเค
เร็วเร็ว
เร็วมาเร็วเร็ว
เวลาไม่หิวไม่หิวแล้วไม่หิวแล้ว
บั๊กมาเนี่ยเราอะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
กูเดินไปต่อยมันไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
อุ้ย ไททัน
ต่อยมันด้วยต่อยมันเหมือนกันต่อยได้ลองต่อยดิละหมัด
เอา โอ้ย
ตายปะเหมือง
มันกระเด็นไปเลยเหรอ
ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยกูอยู่ใกล้มึงไงนัท
วิ่งมาเร็ววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเร็ว
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
มันจะระเบิดเลยอ่ะ
ต่อยมันอีกต่อยมันอีกต่อยกันอีก
โอ้ยกูกำลังจะตายโอ้ยเช็ด
กูต่อยมันอยู่กูต่อยมันเรื่อยๆนะ
อาย
กูต่อยก่อนนะ
ไปเลย
โอเค
ขายเลยนัด
โอ้ย
อ่ะ
กูต่อยทีนึง
อุ้ย
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ส่งนาซาเป็นนักบินอวกาศเฮ้ยวันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ต่อยอีก
ต่อยมาแล้วต่อยมาแล้วต่อย มันไม่โยนกูไว้มันไม่โยน
ต่อยไม่ได้วะ มัน
ว้า เอื้อคุณติบักเอื้อช่วยด้วยเอื้อ โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับที่ผมหายไปอาทิตย์หนึ่งนะครับผมไปเคลียร์งานมานะแต่ตอนนี้ผมว่างแล้วก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนจะกลับไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนเรื่องคำถามคือถ้าคุณมาอยู่ในห้าง IKEA นี้คุณจะทำอย่างไร จะสร้างบ้านหรือจะทำอะไรก็ได้นะครับส่วนตัวผมจะสร้างบ้านเป็นเดอะร็อกนะโอ้ เอ๊ะ บ้านเดอะร็อกโอเคถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เกม Roblox ใน map SCP-3008 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บายบาย บายบาย บาย
ย
บาย